ครับสวัสดีครับผมร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมวันนี้นะเรามี เอ่อเลื่อยยนต์คุณภาพดีมานำเสนอนะครับผมตัวนี้ จะเป็นของ New West สี่แปดแปด Plus นะครับผมตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับผม อ่าโดยที่ตัวนี้นะครับผมจะ อ่าตัด ปุ่มไล่คาบูออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีการปรับปรุงตรง คอท่อ ลมคาบูนะครับผมตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มความหนาขึ้นนะซึ่งรุ่นเก่าเนี่ย ก็คือจะมีปัญหาเรื่องคอท่อคาบูขาดนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ได้อัปเดตได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผมแล้วก็จะได้เปลี่ยนเป็นตัวนี้แต่ก่อนนะรุ่นเก่าจะเป็นสเตอร์เฟืองนะครับผมตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสเตอร์แหวนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ โอเคตัวนี้จะเป็นในส่วนของโครงสร้าง รุ่น สามพันแปดร้อย นะครับผมตัวนี้ มาดูในส่วนของแถมกันนะครับผมของแถมก็จะอยู่ที่ตัวนี้จะเป็นบาร์นะครับผมโอริกอน ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นของโอริกอนแท้นะครับผมมาพร้อมโซ่ โอริกอนแท้นะครับผม สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ เป็นน้ำมันออโต้ลูปนะครับผม ทู ที Plus นะครับผมสูตรเข้มข้นของอ่า New West นะครับผม ตัวนี้ อ่าโดยที่น้ำมัน ทู ที ปกติจะผสมอ่าอยู่ที่อัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง นะครับผมส่วนของอ่า New West Plus นะครับผมจะอยู่ที่ อ่า ห้าสิบต่อหนึ่ง นะครับผมตัวนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นนะ อ่าแล้วก็จะมีชุดบล็อกนะครับผมมีอ่าตัวนี้ฝาครอบโซ่ แล้วก็จะมีอ่าในส่วนของคู่มือ มีคู่มือให้นะครับผม อ่าเข้ามาดูนี่ครับ อ่าก็จะมีในส่วนของอ่าคู่มือ New West สี่แปดแปด Plus นะครับผม มีชุดประเก็นนะครับผม มีแผ่นคู่มือ checklist แล้วก็มี อ่าเข้ามาดูนี่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่ามีใบ รายงานนะครับผม การทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมจากมหาลัย ศรีปทุมนะครับผมตัวนี้นะ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมตัวนี้ แล้วทีนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีท่อ ที่แถมมากับ อ่าเลื่อยยนต์ตัวนี้นะก็คือตัวนี้จะเป็นท่อเดิมนะครับผมท่อเดิม รูจะอ่ารูเล็กนะครับผมก็คือ ความแรงจะอยู่ที่หนึ่งแรงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ทางร้านจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ท่อที่แถมมาก็คือตัวนี้ จะสามารถเมื่อเราเปลี่ยนท่อจะสามารถอัพแรงไปได้จนถึง สามจุดห้า แรงนะครับผมตัวนี้นะตัวนี้ทางร้านได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซ่โอริกอนแท้นะครับผม เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนะเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของโซ่ของโอริกอนนะอ่ามาดูนี่ โฟกัสมันโฟกัสชัดไหม ตัวนี้จะเลเซอร์มาอย่างดีนะครับผมตัวนี้ของโอริกอนแท้นะจะ ตัวหนังสือจะคมมากนะครับผมตัวนี้ตัวหนังสือตัวนี้รุ่นใหม่ก็จะเป็นสีแดงแล้วนะครับผมโอริกอน โอเคตัวนี้ในส่วนของโซ่ทีนี้ โซ่โอริกอนแท้เข้ามาดู ตัวนี้จะปั๊มโอริกอนมาคมตัวหนังสือคมมากนะครับผม โฟกัสไหม โอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนะครับผม โอเควิธีประกอบก็ไม่ยากนะครับผมขา ใส่บาร์เลย แล้วก็ ให้ลูกค้าดู ตัวนี้นะ ก็คือให้คมมาฝั่งนี้นะ โอเค โอเคทีนี้ก็ เวลาเราใส่ให้ลูกค้าดูด้วยนะจะได้ไม่ตั้งยากนะก็คือให้ตัวนี้ เข้าในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็ให้กดเข้านะครับโอเคนี้เข้าแล้ว โอเค เมื่อยังไม่ตรงนะตัวนี้จะเป็นตัวตั้งโซ่นะครับผม ไม่ตรงแล้วก็ ขันนิดนึงนะครับผม ดูตรงนี้ก็ได้นะ ดูรู อ่าเห็นไหมกล้องเห็นไหมอันนี้ จะขยับเข้ามาแล้วจะมีเข็มนะโอเค นี่คือเมื่อเข้าล็อกก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคทีนี้ ตัวนี้นะเมื่อมันยานเกินไปนะครับผม เราก็ปรับนิดนึง โอเคเมื่อพอดีแล้วเราก็ขันแน่นเลย ขันให้แน่นเลยนะครับผม โอเคเมื่อแน่นแล้วนะ แล้วเช็คโซ่อีกทีนึงนะครับผมอ่าโอเคตัวนี้อาจจะยังตึงตึงตึงอยู่นะโอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ดูเลยนะครับผม ตัวนี้จะสามารถเลื่อยได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะครับผม โอเค ไม่ต้องพูดเยอะนะ รุ่นนี้ผมว่าแรงแล้วก็คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกโซ่นะครับผม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเลื่อย New West สี่แปดแปด Plus นะครับผมเอาไว้ใช้งานนะครับผมตัด กิ่งไม้ตัดต้นไม้นะครับผมพร้อมลุยงานหนักนะครับผมตัวนี้รองรับอ่าบาร์ได้ ยาวสุดถึง ยี่สิบสอง นิ้วนะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์แรงมากนะครับผมเมื่อเราเปลี่ยนท่อแล้วนะครับผมแรงม้าขึ้นเป็นที่ สามจุดห้า แรงนะโดยที่ยังไม่ได้ปรับจูนคาบูใดๆนะครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์แรงมากร้อนไม่ดับนะครับผมพร้อมลุยงานหนัก สามารถตัดได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผม ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็ติดต่อมาได้นะทางร้านนะครับผม จะทำการทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมพร้อมถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูนะครับผมลองเครื่องให้นะครับผมซึ่ง เมื่อลูกค้าซื้อจากทางร้านเรานะครับผมให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมทางร้านถ่ายดูความสมบูรณ์ของตัวเครื่องทุกอย่างพร้อมลองเครื่องให้นะครับผม โอเค โดยที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะ ทางร้านนะจะทิ้งลิงก์และรายละเอียดนะครับผมสินค้าราคา ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ